สวัสดีจ้ามินที่ดินรวยปังแปดสิบแปดเบอร์โทรพี่มินศูนย์แปดห้าแปดสองหกห้าเจ็ดแปดสามที่ดินสวยทำเลดี ราคาถูกวันนี้เรามาดูพื้นที่การใช้ประโยชน์ของที่ดินสามไร่กว่าของ
สามไร่ถ้วน
อ๋อสามไร่ท้วนอ่าอันนี้ของพื้นเป็นพื้นที่ของพี่ดุยเจ้าของพื้นที่ที่พี่มินมาพามาชมสวนเนี่ย อันนี้สวนอะไรไม่รู้เนี่ย
อันนี้ก็เป็นสวนเศรษฐกิจพอเพียง
อ่า
ซึ่งมีไม้เศรษฐกิจแล้วก็มีไม้ที่เป็นไม้ผล
อืม
สามารถที่จะดำรงชีพได้แล้วก็สามารถที่จะทำเป็นเงินได้
อืม อ่า
บริเวณแค่ตรงนี้
อ่าอันนี้
ซึ่ง
อันนี้กี่กี่งานเนี่ยประมาณ
ตอนนี้น่าประมาณน่าจะประมาณแค่สักงานหนึ่ง
อ๋ออ่ะเดี๋ยวเรา
สักงานหนึ่ง
เดี๋ยวเราพา เดี๋ยวพี่ดุยจะพาเข้าไปชมพื้นที่ที่พื้นที่แข็งงานกว่าๆเนี่ยเขาทำอะไรได้บ้าง
ตรงนี้ก็จะมีผักหวานอีกชุดหนึ่งเหมือนกัน
อืม
ผักหวานชุดนี้ก็ตอนนี้ผักหวานชุดนี้เก็บเกี่ยวได้แล้วก็คือตัวนี้จะมากกว่าแปลงหลังแปลงหลังก็ชนสองปีแปลงนี้ก็สี่ปี
อืม นี่
สี่ปีนั่นคือผักหวาน
นี่ นี่
ซึ่งก็สามารถที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ตัวนี้ก็คือผมตอนนี้พักต้นหลังจากที่ก่อนหน้านี้สองเดือนเนี่ยก็เก็บยอดยอดขายได้ตลอด
ต้นเบ้อเร่อเลย อืม อืม
กิโลละสองร้อยบาทซึ่งก็ถือว่าเป็นรายได้ที่ดีสำหรับคนแก่ท
อืม
ี่อยู่บ้านอย่างคุณพ่อก็
อืม
คนละห้าสิบบาทคนละร้อยก็เก็บได้
เออเออ อันนี้มีพริกด้วยนะ
ทุกอย่างครับบริเวณตรงนี้เรามีพริกขี้หนูสวนแล้วก็มีชะอมเป็นพี่เลี้ยงกับผักหวานมีต้นเค แล้วก็มีต้นลำไย
มัมมะลี่
และที่ที่อีกส่วนหนึ่งก็คือมัมมอรี่นี่มัมมอรี่นี่สามารถที่จะเก็บมัมมอรี่ตอนนี้ก็เนี่ยตอนนี้ก็ยังมีเหลืออยู่หลงเหลืออยู่นี่
อืม เออนี่ นี่นี่
มัมมอรี่
นี่นี่นี่
ครับ
เออ
กินได้ครับหวานพันนี้
อืม
ซื้อมาจากงานโชว์ปากช่องเมื่อปีหก
อืม
หก
หวาน
หกหกหนึ่งครับ นี่ปลูกมาตั้งแต่ปีหกหนึ่ง มัมลี่ชุดนี้มีอยู่ประมาณน่าจะสิบต้น
อืม
เมื่อก่อนนี้เม็ด คือตอนนี้มันมันน่าจะหมดแล้ว
อืม
ก่อนหน้านี้คือเม็ดประมาณหัวไม่โป้งเลยครับ
อืม อืม
ที่ที่เราเก็บกินเก็บอะไรกันคนไหนเป็นความดัน
เออ
แล้วก็ทุกอย่างเป็นพืชเศรษฐกิจ
ใช่ใช่ ความดันหัวใจนี่ต้องมัมมารี่นะ
ใช่ครับ
อืม
เนี่ย ก็นี่คือก็นี่
เออ
ผักหวานที่ที่เราปลูกมันก็จะขึ้นคู่กัน
เออ
นี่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 ชะอมแต่ว่าแฝงไปด้วยผักหวานนี่เป็นไม้พี่เลี้ยง
เออ อืม
ตอนนี้ก็ปลูกปลูกเสริมไปเรื่อยๆครับ
อืม จ้า
ป่านี้ก็คือนี่มีเป็นเหมือนเหมือนป่าธรรมชาติเราทำให้เขาเหมือนเหมือนอยู่เพราะว่าผักหวานป่าเป็นผักหวานป่าจริงๆแต่เราทำให้เขา เขาอยู่เหมือนกับธรรมชาติที่เขาทำเราก็สร้าง
เราจะไม่ลงประเด็นเรื่องไปขุดบ่อขุดโพรงใช่ไหม
ใช่ครับผมบอกว่าตอนนี้กระแส ในเรื่องของการทำเกษตรที่บางคนมีเงินจากการเกษียณการทำงานมาแล้วก็ไปหลงดูที่ทำเกษตรแบบไม่ใช่พอเพียงอ่ะ
อ่า อืม เออ
เพราะว่าคุณมีเงินล้านคุณก็หมดทั้งล้านอย่างนั้นแต่อย่างนี้ผมบอกเลยว่า
อืม
ปีหนึ่งหรือว่าเดือนหนึ่งจะลงทุนสักห้าร้อยพันก็ถือว่าค่อยๆทำไปปีหนึ่งลงทุนสักสองสามพันนี่ก็อยู่ได้แล้วนี่ก็คือสิ่งที่เราทำ
เออ อ่า ไม่ไม่ไม่ใช่ไปขุดบ่อซะจนหมดร้านเลยใช่ไหม
ใช่ครับพอผมเห็นเขาทำแล้วผมผมเสียดายงบประมาณนี่นี่มามูลี่ที่เราเราเรา
อ๋อ
มันก็ออกดอกไปตลอดออกลูกไปเรื่อย
เออ
เนี่ยนี่คือสิ่งที่เราทำ
นี่ อ่า
ก็ถ้าใส่ปุ๋ยผมก็ใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเนี่ยแล้วแล้วพอรดน้ำได้น้ำเขาก็ออก
อ่า เออ เออ
ซึ่งเราก็ไม่จำเป็นจะต้องว่านี่คือหวังผลในเรื่องการตลาดเราก็แค่หนึ่งสุขภาพแล้วก็คนใกล้เคียงที่มาดูมาชมอยากมาเห็นวิถีของการทำเกษตรจริงๆ
เออ เออ
ก็จะได้รู้ว่าอ๋อเราทำอะไรได้บ้าง
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปหมดเงินล้าน
ครับไม่ต้องไปหมดเงินแสนเงินล้าน
เออ
แต่อันนี้ใช้แค่แค่เงินหลักพันครับเงินหลักพัน
นี่
เงินหลักพันนี่นี่ก็ตอนนี้กล้วยไข่ที่เราปลูกแล้วก็ขยายมาจากที่ผมซื้อซื้อหน่อหน่อมาชุดแรกเลยก็คือแค่สิบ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 หน่อ
อ๋อ เออ
ปลูกหลังบ้านตอนนี้เริ่มขยายมาหน้าบ้านแปลงนี้แล้ว
เออ เออ
จากที่เราแจกกินแจก
อืม
พันไปตอนนี้นี่ขยับขยับมาตรงนี้นี่ตอนนี้ผมก็จะขยายพื้นที่
อ่า
เราไม่จำเป็นจะต้องไปลงทุน
เออ
เยอะๆครับเพราะรู้ว่าเศรษฐกิจในขณะนี้
มันต้องพอเพียงจริง
ครับต้องพอเพียงจริงเนี่ยผมก็ปลูกเพิ่มมาเรื่อยนี่ผักหวานตอนนี้นี่นี่เริ่มมาปลูกนี่นี่นี่ปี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 เริ่มจะชนปี
ๆเออเออเออ เออ
นี่ชนปีแล้วนี่นี่
อันนี้อันนี้ผักหวานที่พี่ดุยบอกว่าโอ้โหปลูกมาสองปีเนี่ยแค่แค่เพียงเขาเองนะแต่อันนี้เริ่มปลูก
ปลูก ชนปี
อันนี้เริ่มปลูกชนปี
ชนปีครับนี่ ชนปี
แต่ว่ามันเป็นพืชที่สามารถที่จะทำรายได้แน่นอนเป็นรายได้ที่แน่นอนแล้วก็ไม่ต้องลงทุนเยอะลงทุนครั้งเดียว
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็คอยดูแลเขาก็ไม่ได้ดูแลอะไรจริงจังนะ
ช่วง ก็ไม่ได้ดูเลยผมไม่ได้ดูแลอะไรเลยนี่ธรรมชาติครับธรรมชาติ
เออ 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 เอาธรรมชาติดูแลธรรมชาติ
ครับดูแลเขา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 บำบัดกันเองดูแลกันเองช่วยเหลือกันเอง
เออ อ่าอันนี้เป็นเป็นเป็นเศรษฐกิจที่ยั่งยืนแน่นอน
ซึ่ง ครับ พอเพียงจริงๆยั่งยืนจริงๆครับเราอยากให้เกษตรกรอ่าให้มาทบทวนในเรื่องของประเด็นในเรื่องของการลงทุน
อืม เออ
ซึ่งตรงนี้ผมเชื่อว่าทุกคนน่ะขณะนี้กำลังกำลังหลงประเด็น
เออ
กำลังกำลังหลงประเด็นในเรื่องการที่ไปสร้างแต่ถ้าหากว่าคนที่มีจริงๆอันนั้นผมผมผมไม่ไม่ก้าวก่ายครับต้องขออภัยด้วยแต่หากว่าท่านคิดว่าท่านมีเงินเหลือใช้
เออ ก็ไม่ได้ว่าอะไรเออ เออ
จะสร้างวิมานให้ตัวเองก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าหากว่าเกษตรกรที่หนึ่งภาวะวิกฤตทางเศรษฐกิจตกต่ำอย่างนี้ไม่รู้จะทำอะไรกลับมาบ้านตัวเองหลังจากที่ตกงานมีที่ดินเป็นของตัวเองไม่มากครับหนึ่งงานก็ได้สองงานก็ได้สามงานไร่หนึ่งก็ได้ถาเราจะมาเรียนรู้ผมยินดีให้ให้ข้อมูล
เออ เออ มีที่ดินขนาดนี้ เออ เออ เออ้ เออ เออ
ยินดีให้คำแนะนำเพราะว่าเราช่วยสังคมมาทั้งชีวิต
เออ อ่า
แล้วก็ตอนนี้ก็คืออยากให้ทุกคนเข้ามาอยู่ในในในเป็นครอบครัวเดียวกันครอบครัวสีเขียวครอบครัวต้นไม้ครอบครัวอากาศบริสุทธิ์
เออ อ่า อ่า อ่าเบอร์โทร
นี่ ครับศูนย์หกสอง สี่เจ็ดหนึ่ง เก้าหกหกเก้าครับ
อ่าถ้าสนใจยังไงเนี่ย
ทุกทุก
ทุกการเกษตรทุกเรื่องของใบเขียว
ครับ ทุก อ่าครับทุกทุกทุกใบเขียวทุกสีเขียว
เออทุกสีเขียว
อ่ายินดีให้ให้ให้ข้อมูลให้คำปรึกษาได้หมดครับ
อ๋อ
อ่า
โอเควันนี้ขอบคุณมาก
ครับครับ
จ้า ถ้าใครที่สนใจที่จะสอบถามพี่ดุยเพิ่มเติมเนี่ยเขาก็บอกเบอร์โทรไปแล้ววันนี้พี่มินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสวัสดีจ้า
นี่คือปุ๋ยหมัก